ข้อ 21 กำหนดให้เซต A มีสมาชิกก็คือ 1 3 4 8 และเซต B มีสมาชิกก็คือ 2 3 5 8 9 ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง หลักการในการทำข้อนี้นะครับ ให้น้องทำการใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ในการช่วยวิเคราะห์ครับ ข้อมูลเรามีอยู่ 2 ตัวก็คือ A กับ B แสดงว่าห่วงเราต้องมี 2 ห่วงครับ ห่วง A ห่วง B สังเกตสมาชิกนะครับ A กับ B มีอะไรเหมือนกันไหม A กับ B มี 3 เหมือนกัน ใส่ 3 ตรงกลางครับ และมี 8 เหมือนกัน ใส่ 8 ตรงกลาง ถ้า 3 กับ 8 เอาไปแล้ว แสดงว่า A จะเหลือแค่ 1 กับ 4 หลักการเดียวกันกับ B นะครับ ถ้า 3 กับ 8 เอาไปจาก B แล้ว B ก็จะเหลือ 2 5 9 ทำการเปรียบเทียบในช้อยครับ ข้อที่ 1 A ลบ B เอา A ตั้งแล้วคว้าน B ออก ทั้งหมดคือ A เนาะ คว้าน B ออก จะเหลือ 1 กับ 4 จะมีค่าเท่ากับเอา B ตั้ง แล้วก็คว้าน A ออกจะเหลือ 2 5 แล้วก็ 9 โจทย์บอกว่ามันเท่ากัน ไม่เท่ากันเนาะ ข้อ 1 ผิดครับ ข้อที่ 2 A กับ B ยูเนียนกัน ก็คือรวมกันนั่นเอง มีจำนวนสมาชิก 9 ตัวจริงไหมครับ A กับ B รวมกัน ลองนับจำนวนสมาชิกดูสิครับ 1 4 3 8 2 5 9 จำนวนสมาชิกทั้งหมดมี 7 ตัวครับ โจทย์บอกว่า 9 ตัวก็เลยผิดนะครับ ข้อที่ 3 A กับ B intersect กัน intersect ก็คือเหมือนกันครับ A กับ B เหมือนกันก็คือ 3 กับ 8 ครับ ก็คือตรงกลาง ข้อ 3 ถูกต้อง ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 3 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาเรียนรู้กันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ